สวัสดีครับผมเบต้านะครับพบอีกแล้วคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยว่าขาเบียด Forever Part สอง นะครับ หรือว่าชื่อคลิปนั่นก็คือลดน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลเกือบจะสูญเสียขาข้างไหน
ทางนี้ครับ
มันอาการเป็นยังไงบอกหมอหน่อย
ตอนแรกผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พอฉี่เสร็จปุ๊บวูบเลยร่วงเลย
วูบเลย ออกหมดเลยใช่ไหมทั้งวิญญงวิญญาณนี้
ใช่ วูบแล้วก็ลุกไม่ขึ้นเลย
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับนี้น้องเบนนะครับ ร้อยสิบเย็ดแม่มึงบอกร้อยหนึ่งเฮ้ย
ผมบักรอพี่เบครับ
เบนใช่ไหมมีมด
พี่เบเห็นได้ไงว่าผมไม่เห็นห่าเลย
มึงตามดีไหมเอาเร็วจัดการทำทำให้มึงทำ
ไม่เห็น นี่ไงปุ๊บฆ่าทิ้ง
ใครที่ยังไม่รู้จักเขาเนี่ยเขามาจาก อี พี แรกนะครับขาเบียด Forever ลดน้ำหนักจาก
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าเหลือ
ตอนนี้แปดสิบห้า
ลดยังไงนะครับจนเข้าโรงพยาบาลครับลดกับกูเนี่ยจริงๆอ่ะลดน้ำหนักอ่ะเรากินเท่าไหร่ปกติอ่ะ
ถ้า
เอาพูดให้ท่านดีกว่าปกติมึงกินเท่าไหร่
แบบไหนอะถ้าถ้าก่อนลดน้ำหนักอะ
มึงเอาอาหารอะเข้ารูหน้ามึงอะ
ถ้าช่วงลดน้ำหนักก็กินแค่กล้วยเวย์แล้วก็ไปยิมเลย
ถามว่าแคลเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่เคยนับ
ใช่เหรอก็คือไม่รู้เลยว่าแคลกินเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ใช่ก็
แล้วที่กูบอกไปคำนวณให้มึงจำไม่ได้
ไม่รู้ลืม
แต่น้องเบนอ่ะมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือชั่งน้ำหนักทุกวันใช่ไหม
ใช่ผมชั่งทุกวันเลย
ใช้เทคนิคชั่งน้ำหนักทุกวันคือถ้าเราขึ้นเหนือหรือลงใต้เราชั่งน้ำหนักเราจะรู้ว่าเรากินบัดซบได้แค่ไหนแล้วน้ำหนักเราลงไปเรื่อยๆเลย
ใช่ผมก็ลงทุกวันวันละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่
สาเหตุที่จะสูญเสียขามาจากน่าจะกินต่ำกว่าที่ต้องการอ่ะมากกว่าพันหนึ่งสมมติกินได้สามพันแม่งกินสักสองพันไม่ก็กินพันห้าไปเลยลดไหมลดแต่ลดแบบวิตามงวิตามินขาดโภชนาการไม่ถึงเหมือนแคลอรี่เข้าไปในตัวแต่วิตามินเป็นไงไปหาหมอบอกว่าไง
หมอบอกว่าน่าจะขาดวิตามินนั่นแหละ เพราะว่ามันชาแค่จุดเดียว
อืม
ไม่ได้เกี่ยวเส้นประสาทล้มในห้องน้ำแล้วหัวฟาดเป็นแผล
หัวกระแทกเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเดี๋ยวผมเอา footage ให้ดูนะครับ
ก็เลยนึกว่าโอ้ยชิบหายแล้วแบบหัวฟาดแล้วแบบระบบประสาทเป็นอะไรแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นระบบประสาทมันจะไปเรื่อยมันจะชาไปหลายๆส่วน
แล้วมาภูเก็ตด้วยกันนะสอนผมด้วยนะกินเยอะไปแล้วอยากกินนะอยากกินนะไม่กินข้าวจานเดียววันจานแบบโคตรน่ารักอ่ะตกดึกก็ไม่กินห้ามผมด้วยนะบอกโอ้มึงเก่งนะห้ามคนสอนนี่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
มัน มันมีแต่ของหวานไง
เก่งจนม้วนหน้าเลยชิบหายตอนนี้น้องเบนก็ลดได้แล้วยินดีด้วย
เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจอผมลดอีกนี่
มึงจะลดไปถึงไหนไอ้สัตว์เดี๋ยวตายช่องกูดังอีก
บิวกล้ามครับบิวกล้ามนี
บิวกล้ามอ๋อเดี๋ยว่นี้วางแผนบิวกล้ามแล้วตอนนี้เราวางแผนน้ำหนักเป็นยังไง
ครับ เออก็อาจจะขอลงเหลือสักแปดสิบมั้งหรือไม่ก็
แปดสิบ
ไม่ก็แปดสิบห้าแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อเอา
อะไร อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่อ่ะลองฝากเพื่อนๆดูว่าอะไรทำให้มึงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ก็ ก็อยากดูดีขึ้นนะครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรพูดตรงๆ
ทำช่อง YouTube จะได้เปิดหน้าได้ จะได้เป็นหล่อเท่กับเขาบ้าง
อ๋อเพราะหน้าไอ้เหี้ยเลยไม่อยากโชว์
สภาพเมื่อก่อนหน้าตาอย่างเหี้ย
ผมไม่ได้ด่าเปิดมันก่อนนะเขาเป็นเจ้าของร่างกายเขาเลือกที่จะบูลลี่หน้าตัวเองผมก็เลยให้กำลังใจเสริมเขาให้นะครับเอาพูดตรงๆเลยไม่ต้องด่ามงดราม่านะครับเกี่ยวกับรูปร่างร่างกายนะครับเราอยากจะดูแดเราอยากจะดูเดดีทุยทุย
เออ
เฮ้ยเข้าได้
เราอยากจะดูดีขึ้นใช่ไหมเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้หุ่นดีผมก็อ้วนมาก่อนพอเปลี่ยนแปลงรูปร่างมันก็ไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้ก็กำลังใจที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆก็คือ
จริงครับ
หาเพื่อนสักคนนะครับมาบูลลี่เราเป็นไง
ก็อยากมีสาวว่าครับ
เฮ้ย
นี่เป็นไง
ไอ้เหี้ยไม่เจียมตัวเลย
อ้าวผมก็พยายามเข้า beauty standard ครับ
นี่ถอดแว่นก่อนให้ดูโครงหน้าก่อน
นี่ ต่อไปนี่โอ้
นี่ เอานั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆน้ำตาลตกหรือยัง
โอ้ โอ้แว่นกันแดดได้
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งตายช่องกูก่อนนะ
โอเคโอเค
อ่าได้อะไรไปบ้างอยู่กับกูเนี่ย
ได้ได้ฟอร์มสอนฟอร์ม
ได้ฟอร์มอ่า
เพราะตามมีตามเกิดอะดู YouTube แต่แบบก็ไม่ได้ดูกระจกตอนไปเล่นที่ยิมผมก็เล่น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 แบบ
เออ
intro อะเล่นเล่นแล้วก็กลับ
ก็เล่นๆอ่ะเล่นให้จบสี่เซตอ่ะ
เพราะเรื่องฟอร์มมันก็สำคัญอย่างตอนแรกผมเล่นอกเล่นได้ไม่ค่อยหนักแล้วก็ไม่ค่อยโดนแต่พอให้พี่เบย์มาช่วยแก้เออมันก็ดีขึ้นเยอะครับใช่เล่นได้หนักขึ้น
เออมันก็โดนขึ้นดีขึ้น แต่แม่งมีหลายส่วนต้องแก้เลยฟอร์มแม่งโคตรสำคัญอ่ะฝากอะไรผู้ชมหน่อยก็ถ้าไม่อยากเป็นแบบผม
แล้วก็โดนเยอะขึ้น
คลิปที่แล้วจะฝากอะไรเพื่อนๆบ้าง
ถ้าไม่อยากว่าเป็นเหมือนผมก็ต้องต้องออกกำลังกายบ้างอย่างผมมา
เอาวันนี้จะฝากอะไร
ไม่รู้ว่าลงทุนกับตัวเองยังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอนเชื่อผม
นี
เย่ดา
่เท่แค่ไหนผอมแล้วพูดได้
นี่ เออ เอออะไร
โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับนี่ที่หลายคนถามมันว่าน้องเบนไปไหนแล้วนะครับตอนนี้ลดไปแล้วน่าจะเกินยี่สิบห้าป่ะ
ร้อยสิบห้าลบเหลือแปดห้าสามสิบ
สามสิบกิโลอ่ะ
สามสิบกิโลในหกเดือน
ปกคลิปยี่สิบห้าไม่ได้ไม่ได้คลิกเบสเลยลดสามสิบกิโลจนเกือบเสียขาไอ้สัส
ขาย
มาอยู่กูยังไงเหี้ยช่องเหี้ยอย่างเงี้ย
ขายยังไม่หายชาเลยสองอาทิตย์แล้ว
จริงๆแม่งก็เตือนมันนะบอกมันกินน้อยไปเปล่าวะเหี้ยหลอนสัตว์
มันมีแต่ของหวานอ่ะผมไม่อยากกินของหวานนะ
พูดดีโอเคเจอกันคลิปหน้าโชคดีไม่มีหนี้ สวัสดีครับ
僕たちの正義はきっと誰かには邪魔なものさきっ
โอ้โห ทำไม เป็นเหี้ยอะไร
ไม่เคยกิน
เหี้ยแน่สกปรกที่หมาย